สวัสดีครับนะครับช่างอู๊ดทีมโฟนนะครับผม นะครับวันนี้ก็เจองานเอ่อเป็น Samsung Tab นะครับผม Galaxy Tab A แปดจุดศูนย์ S Pen นะครับผมนะครับทีนี้อาการตรงนี้นะครับก็คือทางลูกค้าแจ้งมาว่า เครื่องร้อนนะครับใช้ใช้ไปเครื่องร้อนแล้วก็แล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ นะครับผมก็เลยสอบถามกันเข้ามานะครับทางไลน์นะครับ นะครับลูกค้าก็ได้ติดตามผลงานเราในช่อง YouTube นะครับผมนะครับช่องที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับผม นะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับ ตัวนี้ ก็เช็คเบื้องต้นนะครับก็คือเครื่องเปิดไม่ติดนะครับมีการกินกระแสก่อนก่อนออนนะครับ นะครับกินกระแสก่อนออนก็หมายถึงกินกระแสก่อนเราเปิดเครื่องนะครับก่อนออนเครื่องนั่นเองนะครับ นะครับทีนี้นะครับตัวนี้ก็ เช็ค แล้วนะครับ เจอจุดเสียแล้วนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคการเช็คนะครับสำหรับน้องช่าง นะครับน้องช่างมือใหม่นะครับหรือ ผู้ที่กำลังสนใจก็ตามนะครับผมนะครับอ่ะนะครับวิธีเช็คนะครับ เบื้องต้นนะครับ นะครับหรือว่าช่างถ้าช่างที่ มีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยนะครับก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าวิธีเช็คนะครับจะเช็คยังไงนะครับผมอันนี้เราก็จะบอกเบื้องต้น นะครับเราจะให้เช็คให้เช็ควิธีเช็คเบื้องต้นที่เท่าเท่าที่สามารถอธิบายได้นะครับ นะครับ นะครับทีนี้วิธีเช็คนั้นเราจะเช็คจากขั้วแบตเตอรี่นะครับ นะครับผม ครับเช็คที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับอันนี้นะครับฝั่งที่ผมจับเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยนะครับจะเป็น ลายไฟเป็นโทษนะครับ ฝั่งที่ผมจับฝั่งขวาเนี่ยนะครับจาก power supply นะครับจะเป็นไฟบวกนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นไฟลบนะครับไฟบวกนะครับเราก็ผมสลับข้างกันดีกว่านะครับจะได้ถนัดไฟบวกนะครับเราก็ จับที่ ground ของบอร์ดนะครับตรงไหนก็ได้นะครับที่เป็นฝั่ง ground นะครับ อ่ะนะครับอันนี้ผมหนีไปตรงนี้นะครับอ่ะผมหนีไปตรงนี้นะครับ ครับทีนี้ตรงนี้นะครับผมจะแตะจิ้มไปที่ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกนะครับเราจะดูได้ยังไงนะครับก็คือจากแบตเตอรี่นะครับสายแบตเตอรี่นะครับผม นะครับแบตเตอรี่ นะครับ ลบกับบวกเนี่ยนะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นแดงดำนะครับ หรือจะเป็นสีอื่นอะไรก็ตามนะครับแต่บวกก็จะเป็นแดงนะครับ นะครับผมเราก็แตะไปเลยนะครับ พอแตะไปปั๊บนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอของ power supply นะครับ นะครับที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับผมเห็นไหมฮะตอนนี้จะมีการกินกระแสอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับนั่นก็คือหมายความว่าตัวเครื่องเนี่ยนะครับมีการกินกระแสก่อน on ช็อตนะครับช็อตในวงจรแล้วกินกระแสก่อน on นะครับ นะครับผมทีนี้ก็ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่ามันมีการช็อตก่อน on นะครับ เราก็ไปไล่เช็คกันนะครับผม ผมได้เช็คไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ ผมเจอจุดเสียแล้วนะครับผมนะครับจุดเสีย เดี๋ยวผมซูมกัน ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับจะได้มองเห็นนะครับผม นะครับจุดเสียนะครับ จุดเสียก็นะครับจะอยู่ในวงจรตัวนี้นะครับ นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขยายใหญ่ให้ดูนะครับวิธีการวัดนะครับ เดี๋ยวเราใช้มิเตอร์วัดนะครับแล้วปรับไปที่ย่านไดโอดนะครับ นะครับ วัดนะครับผมทีนี้จะไม่เห็นตัวเลขของมิเตอร์นะครับเดี๋ยวใช้เป็นฟังเสียงนะครับถ้ามีการ มีเสียง buzzer ขึ้นมาร้องปี๊ดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าตัววงจรนั้นช็อตอยู่นะครับ นะครับผม นะครับอีกครั้งนะครับ นะครับผมมีการช็อตนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา เอา ไอ ซี ตัวที่เสียนะครับออกนะครับแล้วเปลี่ยน ไอ ซี ตัวที่ ตัวใหม่เข้าไปนะครับนะครับเอาตัวที่เสียออกนะครับผมอ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมขยาย ให้นะครับจะได้เห็นความละเอียดนะครับผม ตัวนี้นะครับเราก็ยกนะครับ ไอ ซี ออกแล้วนะครับผม นะครับ ไอ ซี นะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับเงาๆนี่นะฮะ นะครับ เป็น ไอ ซี ตัวเก่านะครับอ่ะเดี๋ยวจะวางไว้นี่แล้วกันนะครับ อ่ะนะครับตัวนี้คือ ไอ ซี ตัวเก่านะครับผมครับติดเทปใส่ทับไว้นะครับ นะครับอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับวัดจุดเดิมนะครับจุดเดิมที่เราวัดกันก่อนที่จะทำการยก ไอ ซี ออกมานะครับ นะครับปกติเราวัด ที่หัว C ตัวนี้นะครับ มิเตอร์นะครับจะ แจ้งเตือนว่ามีการช็อตนะครับจะร้องปี๊ดเลยนะครับนี่เราจะวัดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้ นะครับจะไม่ร้องปี๊ดแล้วนะครับจะได้ได้ยินเสียงปิ๊ด หนึ่งปิ๊ดนะครับนั่นคือมีค่าไดโอดขึ้นแล้วนะครับ นะครับผมตัวนี้ ครับเมื่อค่าไดโอดมาแล้วเนี่ยนะครับวงจรก็ หายช็อตแล้วนะครับผมเหลือแต่เราเดี๋ยวเราจะวาง ไอ ซี ตัวใหม่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราวาง ไอ ซี ตัวใหม่ลงไปกันเลยนะครับ นะครับจะเห็นได้ว่าเวลาผมทำเนี่ยผมเน้นนะครับ เน้นความสะอาดนะครับความสะอาดของชิ้นงานนะครับทุกเครื่องนะครับ ทุกเครื่องที่ส่งมาซ่อมกับเราเนี่ยนะครับเราจะใช้ มาตรฐานเดียวกันนะครับก็คือจะเน้นความสะอาดนะครับความเรียบร้อยของตัวงานนะครับผม นะครับอันนี้คือ ไอ ซี ตัวใหม่นะครับ ไอ ซี ตัวใหม่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับผม เล็กมากนะครับเป็นเล็กเล็กมากๆเลย นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบกับ เทียบกับปลายเข็มแล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้คือเข็มนะครับเข็มเห็นไหมฮะ เล็กมากนะครับ เทียบปลายเข็มนี้ นะครับเล็กมาก ทีนี้นะครับเราก็จะทำการวาง ไอ ซี กันเลยนะครับ หลังจากเราเคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่บนบอร์ดที่เราจะวางแล้วนะครับ นะครับเราดู mark นะครับดูตำแหน่งที่วางเนี่ยนะครับแม่นแล้วนะครับเราก็วางได้เลยนะครับ นะครับวิธีวางนะครับของผมก็วิธีวาง ไอ ซี เนี่ยนะครับ สำหรับของผมหลายๆวิดีโอที่ทำไปเนี่ยครับผมจะใช้วิธีการนะครับ หนีบเลยนะครับจับแล้วก็ วางให้ตรงตำแหน่งนะครับให้มือนิ่งๆนะครับแล้วก็เป่าเลยนะครับผมจะเป็นการล็อก ไอ ซี ไว้นะครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอบอร์ดเย็นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันดูอีกทีนะครับ จุดเดิมนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราใช้ลมเป่านะครับ เพื่อช่วยให้บอร์ด เย็นไวขึ้นนะครับ นะครับ อุณหภูมิปกติแล้วนะครับ เวลาเราจะ วัดค่าต่างๆของบอร์ดเนี่ยนะครับ แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับสำหรับช่างใหม่ๆนะครับ ให้บอร์ดเย็นอุณหภูมิปกติแล้วนะครับ เราถึงจะวัดค่าที่ถูกต้องออกมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลองวัดนะครับผม นะครับจิ้มที่ตำแหน่งเดิมนะครับ นะครับผมตอนนี้มีค่าไดโอดขึ้นมาแล้วนะครับผม นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับอ่าครับผม ครับก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา เอ่อมาวัดซ้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในจุด เอ่อในจุดนี้นะครับผมนะครับ จุดที่เรา วัดไปเมื่อต้นวิดีโอนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราใช้ power supply นะครับ ดำจิ้มกราวนะครับ แดงจิ้มที่ ขั้วไฟนะครับ ขั้วลายไฟของแบตเตอรี่อ่าของขั้วแบตเตอรี่นะครับ อ่ะหนึ่งสองสาม นะครับผมจะเห็นใน จอเล็กนะครับ ก็คือ power supply นะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ แล้วนะครับ ครับผมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวเอา บอร์ดนะครับ ใส่กับ body ใส่กับจอนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ
เก้า
แต่มันแสบข้างในดำหมดเลยนะ
ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ระวังว่า
สองชั่วโมง โอ้โหเจ้านักเสียวได้
นะครับผมเมื่อเรา ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ อ่ะนะครับผมติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับผมก็ นะครับจุดที่เราวิเคราะห์การซ่อมนะครับผมนะครับอันนี้เราเป็นงานสดๆนะครับเราวิเคราะห์กันไปพร้อมกันนะครับผมแล้วก็ ลงมือซ่อมนะครับด้วยความชำนาญนะครับนะครับด้วยความละเอียดนะครับผม นะครับก็จะทำให้งานออกมานะครับดีนะครับบอร์ดไม่ช้ำนะครับ นะครับเพราะเราจะนะครับใช้ความร้อนที่เหมาะสมนะครับในการ ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไอ ซี ต่างๆนะครับผมบอร์ดรุ่นต่างๆนะครับผม นะครับก็ วิดีโอนี้เดี๋ยวก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับนะครับส่วน การ นะครับใส่ซิงค์เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมนะครับ ไป ใส่ทีหลังนะครับแล้วก็เก็บลายนิ้วมือนะครับเก็บความเรียบร้อยตรวจทานก่อนประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับ อ่ะนะครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม นะครับ อ่ะนะครับผมก็เรียบร้อยครับผม นะครับผม ครับวิธีการนะครับซ่อม Galaxy Tab A แปดจุดศูนย์ นะครับ S Pen นะครับผมอาการเปิดไม่ติดนะครับนะครับตอนนี้ส่งมาซ่อมจากต่างจังหวัดนะครับผมก็ นะครับได้ดูผลงานนะครับดูผลงานของเรานะครับผมแล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ส่งมาซ่อมนะครับ อพอเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการเช็ค ให้ละเอียดนะครับแล้วก็ก่อนส่งกลับอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับก็ใครจะส่งเครื่องมาซ่อมกับเรานะครับผมช่างอู๊ดทีมโฟนนะครับผมอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ ติดต่อตามข้อมูลที่อยู่ด้านขวามือนี้ได้เลยนะครับครับโทรมาสอบถามนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับผม นะครับ
ความจำ
นะครับแล้วใครจะเข้าไปดูวิดีโอ นะครับผลงานที่เราทำไว้นะครับมีมากกว่าหนึ่งร้อยวิดีโอแล้วนะครับผมที่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้นะครับผมจะทำวิดีโอดีๆนะครับที่มีประโยชน์นะครับมีสาระออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมนะครับวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ครับ ครับผมสวัสดีครับ